สวัสดีจ้า คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาเอาความน่ารักของน้องมะนาวเปรี้ยวมาฝากกันนะคะ
เอามาเร็วๆกลับมาเร็วๆ โอ
นี้่ในช่วงเช้าๆเรายังไม่มีงานทำกันนะคะ
ลมคูบขี้ดินซะ
แล้วก็มาเล่นกับน้องมะนาวเปรี้ยวค่ะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ นี่ช่างของเราก็กำลังเล่นฟุตบอลกับน้องมะนาวเปรี้ยวนะคะ
มาแล้วมาได้แล้ว
มารับชมกันเลยจ้า ความสุขเล็กๆนะคะ
ทุกคนมาเล่นนี่มีแต่เปรี้ยวได้เล่นเอาบ่อ้วนเอาไปใส่ระบุนั่นเอาเอาไปแล้วไปมันแล่นน้ำ <laughs> ตีลังกาได้ปะเนี่ยเอาเอาเอาทันวะทันอยู่ <laughs> ได้อีหลีอ่ะเอามาน้ำเปรี้ยวมานี่มามาเปรี้ยวมานี่เปรี้ยวเปรี้ยวมานี่เปรี้ยววันมันคือคือเขารถมันถึงเอาไปได้โอ้ลมหัวคุ้มหัวคาบไปเนาะเปรี้ยวเอ้ยไม่มีเบรกเอาเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้มันข้ามมาเราก็วางให้เล่นตอนนั้นเอาออกไปเปรี้ยวไปสถีบแล้วเดี๋ยวบอลก็หัวได้ปะเนี่ยได้ไหมเปรี้ยวได้ไหมเปรี้ยวได้ปะได้ไหมมันเอาออกมาได้นะมันขามันไปขาอย่างล่ะโอ้โหเบรกเบรกมาซับหัวความมันถ่าเจ้าเหรียญน้ำเขตค่อยๆว่านมามันบ่ทันแม่ไปแล้วพุ่นน่ะเอามามาเปรี้ยวมาข้ามบ่ถึงมันหนักอ่ะมาเร็ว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 อ๋อไปเติมโอ้ว่านเจ้าเป็นอย่างเดี๋ยวนี้ฮะเฮ้ยเนาะมาเปรี้ยวมาให้แม่มาเราบ่หัวเราเติมตะลมลมละอ่อนได้แล้วบ่อย่าแกล้งมัน โอ้ ได้ไหมได้ไหมเอามาเอามาเอากลับมา เอามาเร็วๆกลับมาเร็วๆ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 โอ้ เอา ไปใส่ละบัดนี่เอามา
คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
บ๊ายบาย
เปรี้ยวอย่ากัดลูก